วันนี้เราจะมาดู Hyundai H One กับการแดมทั้งคันครับ ว่ามันจะเงียบขนาดไหนและแดมออกมาหน้าตาจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันครับ ตอนนี้เราก็รื้อเบาะออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ แค่โครงพื้นแล้วก็ตอนนี้กำลังถอด เพดานด้านบนออกนะครับเพื่อที่จะแดมหลังคานะครับตอนนี้ช่างก็ แกะเกือบหมดแล้วนะครับ ก็เหลือปลดในส่วนของระบบสายบนเพดานนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะยก ฝ้าข้างบนลงมานะครับ เราจะทำการแดมกัน เดี๋ยวไปชมกันตอนติดตั้งกันอีกทีครับ
Will you pick me up again when I'm too far gone? สวัสดีครับ ตอนนี้ก็รถ Hyundai คันนี้ก็แดมเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับความสวยงามของการแดมนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าแดมขนาดนี้นะครับ เรื่องของเสียงรบกวนที่อยู่ใต้พื้นเนี่ยทุกคุณลูกค้าไว้ใจได้ว่าเสียงเงียบแน่นอน ซึ่งรถแบบนี้เนี่ยทางเมืองนอกเนี่ยมีเขาเรียกว่าเปิดโชว์รูมที่แดมแบบนี้อย่างเดียวเลยก็มีนะครับ แล้วลองดูครับความแข็งแรงแน่นหนานะครับ เสียงเนี่ยลดแรงสะท้านจากยางจากพื้นถนนได้อย่างดีทีเดียวนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับทั้งพื้นทั้งหลังคานะครับ เดี๋ยวเราประกอบกันแล้วเดี๋ยวไป test เสียงกันนะครับ ว่าบนหลังคาจะแน่นขนาดไหน
ครับผมก็มารับหน้าที่ต่อจากพี่ตุ่นนะครับ หลังจากที่เราทำการแดมเจ้า Hyundai H One เนี่ยคันนี้ทั้งคันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทั้งหลังคาทั้งพื้นรวมถึงประตูต่างๆเนี่ยแดมกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งระบบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับคันนี้ด้านหน้านะฮะในส่วนของ front เนี่ยจะเป็นจอ Android สิบ นิ้วนะครับ ถือว่ามาแรงมากๆ front ตัวนี้นะครับ เพราะว่า ติดกับรถทุกคันทุกรุ่นได้เลยนะฮะไม่ว่าเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับที่สามารถใส่วิทยุสองดินได้นะครับ ติดตั้งได้หมดนะกับจอ Android สิบ นิ้วตัวนี้นะครับ การทัชสกรีนไหลลื่นนะครับ การเล่นแอปต่างๆเนี่ยเล่นได้หมดนะครับฟังพงฟังเพลงมี Equalizer ปรับแต่งเสียงนะครับ work เลยนะฮะอ่าผมกด back ออกมานะครับ เข้าใช้งานในส่วนของ YouTube นะฮะก็สามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Octa Core นะครับ แรม สองกิก ความจุถึง สามสิบสองกิกด้วยกันนะครับ ถือว่ามากันจัดเต็มมากๆกับจอ Android สิบ นิ้วตัวนี้นะครับ คันนี้ติดตั้งเพิ่มในส่วนของทีวีเพดานนะฮะ ทุกอย่างก็จะตามด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ภาพด้านหลังทั้งหมดนะคนนั่งหลังทั้งหมดดูเรียนแถวสามเพราะตัวนี้เนี่ยหน้าจอใหญ่ถึง สิบห้า นิ้วนะครับผมนี่นะฮะ ดูได้ทั้งคันเลยนะครับ ออนไลน์ YouTube นะครับ Google Map รวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆ สามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน Play Store นะครับ รองรับแผ่น ดี วี ดี นะครับ แล้วก็ไฟล์หนังแบบ Full เอช ดี เอ็ม เค วี ได้ด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ในรอบแชมป์ชนแชมป์นะครับสามหน้ากากในวันนี้ครับจะถูกคัดให้เหลือเพียงสองหน้ากากสุดท้ายเท่านั้น
นี่ครับ ถือว่าคมชัดมากๆนะครับผม
และมาชิงชัยกันในรอบแชมป์ of the champ
คันนี้ยังเพิ่มในส่วนของ กล้องถอยเข้าไปนะฮะนี่ฮะเหยียบเบรกต้องกล้องถอยนะฮะ
ในวันนี้ครับความพิเศษของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับกับโชว์พิเศษ
ก็จะเห็นด้านหลังของเรานั่นเองนะครับมีเส้นบอกระยะให้นะฮะ
ในการ featuring กันทั้งสามหน้ากากเตรียมเต้นกันได้เลยในเพลง
นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เจ๋งมากๆนะครับกับจอ Android เนี่ยกด Home ออกไปใช้งานอื่นได้ดูทีวีออนไลน์ได้ด้วยนะครับรวมถึงการดาวน์โหลดแอปผ่าน Play Store นะครับ ถ้ามีหนังก็เอาหนังใส่ ยู เอส บี ทำไดรฟ์มาเปิดได้นะครับ นี่ฮะ ไฟล์คมชัดมากๆ นี่ฮะ ภาพคมชัดเลยนะฮะ สุดยอดกับจอแบบ แบบนี้มากๆนะมันคมชัดมันเล่นง่ายนะฮะ ให้รายละเอียดของภาพที่ดีเลยนะฮะเนี่ยฮะ นี่อ่า นี่คมชัดเลยเห็นไหมฮะ
I lay my head onto the
ก็สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากติดตั้งระบบดีๆแบบนี้นะครับ ในรถ ไม่ว่ารถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับที่อยากติดตั้งจอ Android สิบ นิ้วติดตั้งเข้าไปได้เลยนะฮะคุณภาพดีๆแบบนี้ต้องที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวนะฮะเบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 นะครับสำหรับวันนี้ผมลาแล้วครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเทคโนโลยีเจ๋งในรถคันนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะฮะกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในรถแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ